เมนูนี้ไม่ยาก แค่ใช้เวลาแค่นั้นเอง ตั้งน้ำให้เดือด น้ำเดือดเราจะนำกระดูกหมูลงไปลวกน้ำ รอให้เดือดขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นแล้วนำไปล้างน้ำแล้วพักเอาไว้ ตั้งน้ำให้เดือดนำกระดูกหมูที่เราลวกไว้ใส่ลงไป ตามด้วยพริกไทยกระเทียม เกลือเล็กน้อย ผงปรุงรส น้ำปลา แล้วเคี่ยวไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง พอได้เวลาเราก็นำไชเท้าใส่ลงไป แล้วเคี่ยวไว้อีกครึ่งชั่วโมง พอได้เวลาเราก็จะมาชิมรสชาติตามที่เราต้องการ เป็นอันเรียบร้อย ต้มจืดไชเท้ากระดูกหมู